ตุ้งเงินนะครับตัวแดงไอ้ตุ้งเงินนะครับจากเขาเจอต้นนะครับส่วนตัวดำไอ้ตั้งนะครับ
ตุ้งเงินเล่นเป็นแดงส่วนไอ้ตั้งเล่นเป็นดำนะเล่นเป็นดำนะ
ว่าเริ่มนะว่าเริ่มว่าเริ่มว่าเริ่ม
รอลาการอลากา
รอลากานะรอลาการอลากา
ว่าเริ่มนะว่าเริ่มว่าเริ่มว่าเริ่ม
รอเลยนะวอบรอเลย
ว่าเริ่มอีกนะว่าเริ่ม
เล่นที่นะลากาไม่ลองเล่นนะลากาไม่ลองเล่น
จะลาดูไม่เปิดมาที่นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตัวหยิบร้อยเดียวนะไม่เคยเล่นที่นะ
ลากาสักครู่เวลาพี่
ตัวดำเนี่ยทั้งนะตัวแดงไอ้ตุ้งเงินนะ ตัวดำนี่ก็จะช่วยว่าจะอยู่ป้อมว่านะ
ราคาได้อะดิมันล็อกไปเลยเลย
เบอร์แดงนะเบียดเบียดเบอร์แดงครับ
เบอร์แดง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 
เอาไม่เล่นกับร้อยเลย
เบอร์แดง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 
กรรมการสั่งไปว่า
กรรมการบอลสั่งไปว่ามีนะกรรมการบอลสั่งไปว่ามี
ตัวต่อว่าต่อเข้านะสมีครับ
เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำ
เบอร์
เบอร์ดำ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 
เบอร์ดำ
เบอร์ดำนะพี่
ดำต่อเก้าเลย ดำต่อเก้าดำต่อ
เก้าดำต่อเก้าดำต่อเก้าดำต่อเก้า
ดำต่อเก้า ต่อบัวตึงดำต่อเก้าเลย ดำต่อสิบเก้าเลยดำต่อแปดดำต่อแปด
ดำต่อแปดดำต่อแปด
ดำต่อเป็ดดำต่อเป็ดโกนี่เปไม่โกพี่
ต่อสิบแปดนะดำต่อสิบแปดนะจะมีครับ ต่อบัวตึงดำต่อสิบแปดเลยครับ
อยู่โน่นไปดิตัวตั้ง
ตัวดำโนดไปเด็กไอ้ตั้งเนี่ย
ลากาดำต่อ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 พี่นาราก้าอยู่ที่โกโนเป็ดเอกด้วยตั้งต่อพี่
ดำต่อแปดจะลองนะตัวดำเนี่ยตั้งเนี่ย
ดำต่อแปดดำต่อแปด
ตัวดำโนดไปเด็กไอ้ตั้งเนี่ย ส่วนตัวแดงโนดตั้งเข้าเทพบุตรไอ้ตุ้งเงินเนี่ย
เจ็บต่อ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 
ดำต่อจันนะ
ดำต่อเจรบีนาราก้าดำต่อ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 พี่ ลากาอีดำมีนาราก้าดำ
ไม่จนกันแล้วนะไม่จนกันนะ ตัวดำโนดไปเด็กไอ้ตั้งเนี่ยพันปัตเตอร์น้ำมันเนี่ย ส่วนตัวแดงโนดลังข้าวเทพบุตรไอ้ตุ้งเงินเนี่ยพันปัตเตอร์แดง หัวไม่จนกันนะหัวไม่จน เดินหน้าเข้าไป จัดลองเลยจัดลอง
จะลองจะลอง
ไปร่อง
ไปลอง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 
ไปลองเอาไปลองเอา
ลากาดำต่อดำต่อดำต่อดำก็มาดำก็มา โกนี่เปไม่โกมีนาโกนี่เปไม่โกมี
โนดไปเด็กไอ้ตั้งเนี่ย ตัวแดงโนดลังข้าวเทพบุตรไอ้ตุ้งเงินเนี่ย ขึ้นเบอร์แดงเรา
ราคาอยู่
ลากาเบียลานาราก้าเบียลานะมี
เบอร์แดงแล้วนะ
เบอร์แดงนะเบอร์แดง
เบอร์แดง
เบอร์แดงนะเบอร์แดงเบอร์แดง ตัวแดงโนดล่างเก้าเทพบุตรไอ้ตุ้งเงิน
ก้มไว้ก้มไว้ก้มไว้
ตัวนี้เป็นคู่ที่สามนะ
ว่าคนนี้เป็นว่ากุยซ่ามีนาเดิมมากันหนึ่งเส้นหนึ่งหมื่นบาทสิว่าตังว่าตังวันแปดกูมีนะ เวียนหน่อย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 
เบอร์แดงนะเบอร์แดง
เฮ้ยแดงด้วยแดงด้วยดำดิมใบแดงด้วยแดงด้วยแดงด้วย แดงด้วยดำดิมใบ แหมไม่ก็เอ้ยเอ้ย แหล่ลุงริงลุงริงยังไงเบี้ย
ต่อแปดดำต่อแปด
ลากแกดำดอดำดอดำดออีก
ดำแปดต่อลาดำแปดต่อ
ดำต่อเบดำต่อเบดำต่อเบ
ดำต่อเจ็ดเลยนะ
ดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ดรากาดำดอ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 
ตัวดำยังนะเลยตัวดำยังตัวเด็ก
ลุงริงจังนะลุงริงจังนะพี่ตัวเด็กนี่ลุงริงลุงริงพี่
ตรงนั้นนะ
เกมไป อกต่อนะอกต่ออกต่อรากาดำต่อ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 อีกนะรากาอยู่โกโนดเบ็ดเอ็กซ์วายทั้งต่ออีก ดำโยกว่าแดงโยไซอีกนะส่วนตัวรองคือโกโนดล่างข้าวเตียบบุญลัวตุ้งเงินอีกนะเป็นตัวรองอีกนะ ตุ้งเงินอีกตุ้งเงินเล่นไม่แดงเลยนะตุ้งเงินปุ้งแดงเล่นไม่แดงเลยอีก
จะลอง ดำแปดต่อจะลองนะสามีครับ มีไปลังอยู่บ้างนะแต่ว่าไปลังไม่ค่อยช่วยรักเจ้าเลยนะสามีครับ
ตุ้งเงินอีกนะเล่นไม่แดงอีกนะตุ้งเงินแดงอีกนะ
ต่อแปดจะลอง
ไอ้ตั้งอีกนะตั้งเล่นไม่ดำเลยอีกนะตั้งเล่นไม่ดำอีกนะ
จากสายโก้จ้ามเกินนะ
ตุ้งเงินแดงอีกนะตุ้งเงินแดงอีก ไอ้ดำทิมใบดำทิมใบ ดำอีกนะตุ้งเงินนี่เล่นไม่แดงเลยอีกไอ้ตั้งดำอีกนะตั้งดำอีก โอ้โนเป็ดเอ็กด้วยตั้งอีกนะเล่นไม่ดำเลย
ตัวแดงโนดลังเก้าเทพบุตรไอ้ตุ้งเงินนะครับป้องไงประสิทธิ์บานเก้าเจชนนะสามีครับ
ลา
เรามีรองนะราคาอยู่ดำนะสามีครับ
ลากาดำดอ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 อีก ส่วนตัวรองนั้นคือโกโนดล่างข้าวเตะบบุลัวตุ้งเงินมีนาเป็นตัวรอง ส่วนตัวต่อมีนาโกโนดเป็ดเอ็กด้วยตั้งมีนาเป็นตัวต่ออีกลากาอยู่ดำอีก
ผมอัดไป
ไอ้ดำก็ไม่ ดำก็ไม่ แทงต้อยลาวต้อยลาวต้อยลาว
เลี้ยงเลย
เวียงใบติ้มใบแหวกใบ ต้อยลาวอีก
ดำตก
ลากาดำดอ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 
ดำต่อดำต่อ
ต้อยยังไม่น่าแดงต้อยเลย
ตัวแดง
ลากาดำดอดำดอแดงต้อยนะแดงต้อยนะ
ดำต่อเด้ดำต่อเดำต่อเร่
ต่อมาต่อมา
ดำต่อเร่ดำต่อเร่ดำต่อเร่
ดำต่อเซ่ดำต่อเซ่ดำต่อเซ่ ลากาดำต่อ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 
ตามกับต่อเลยนะตามต่อดำต่อราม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 
ทีมแควกใบโลก
ดำต่อราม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 
ดำต่อสามดำต่อสามดำต่อสาม
แล่แดงย่อมย่อมนะแล่แดงย่อมย่อม
แล้วยอมเลยนะมีนะตัวแดงยอมเลยนะแดงยอมเลยวิก
ดำต่อร่องดำต่อร่องดำต่อร่อง
ดำต่อสอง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 เลยวิกลากาดำต่อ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 
ดำต่อร่อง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 
ราคาอยู่ดำอีกนะราคาดำต่ออีกนะราคาดำต่อหัวกูนี่เป็นหัวกูตีสามอีกเดิมพันหนึ่งเส้นหนึ่งหมื่นบาทวิก
โนดไปเด็กไอ้ตั้งนะครับ นะขายตัวจ้ามเกลือนะปันปะเตอร์มันต่อปันร่องนะ
วันนี้กูลานเราไม่มีนะมีนะกูลานเราไม่มีวิกนะมีกูห้าเส้นกูสี่เส้น แล้วก็กูหนึ่งเส้นวิกนะ
เออเดินไป
วันนี้วัวก็ร้อยร้อยเหมือนกันมีนาวัวดังหมดทั้งวันเป็ดกูมีนาวัวเป็ดกูวิ
ร่องมีร่องแล้วนะดำต่อร่ำนะ ดำต่อร่ำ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 
ดำต่อสามนะดำต่อสามดำต่อสามราคาดำต่อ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 วิ ราคาอยู่ดำ
ดำต่อปันร่ำนะจะมีกับตัวดำโนดไปเด็กไอ้ตั้งนะตัวดำมัน
ต่อแล้วมีนะ เวียนไวเวียนไวลุกเวียนไว
ตามต่อตาม
ดำต่อร่ำสองอามีร่องแล้วนะจะมีครับ
ราคาอยู่ตัวดำอีกนะราคาดำต่อตัวดำเลยว่าป้อมป้อมแต่ว่านั่นเลยวิตัวแดงกันยอมเลยวิ ตัวแดงกันเลยว่าถอยถอยวิ
ถือว่าถือเข้านะ ดำทีมไม้
หลักใบ ไอ้ดำทิมใบ
ดำมันมา
ชอนมา ไม่โตไม่เที่ยงไม่ตอบไม่เลย
ดำมัน
ไม่ตอบไม่เตะเลยมิงนะ
เก่าปีนี้
รามลอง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 
ไก่เลยนะ
เซลองแล้วนะเซลองนะเซลอง
เซลองนะเซลอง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 มิ
เซลองนะเซลองนะเซลอง
เซลองเลยวินาราคาดำต่อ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 
ลองกันแล้ว
อาลอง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 
ลองกันแล้วอ่ะลองกันแล้ว
อามีร่องแล้วอามีร่องอามีร่องอามีร่อง
อารอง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 
ดำโตกอาร่องนะ
โตอารองมีนาราคาดำต่อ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 
ลองแล้ว ลองมาแล้วกันขึ้นลบมาแล้ว
ขึ้นแล้วมาร่องแล้วนะ
ไว้กันลงไว้เหมือนกันนะเราจะ
ดำต่อได้บกนะร่องนะ
ลาค่าดำต่อดำต่อดำต่อมีนา
ไปเด็กไอ้ตั้ง
โก้ เขาอยู่ไหนว่ามีตัวแดงนั่นเลยว่าบาดเป้บีที่ใบหูมีนามีแพร่มี ตัวแดงนะมีบาดแผลที่ใบหูมีนะ
ดำโตกอาร่องนะ
เวียนไวเวียนไวเวียนไว
อาถึงมีร่องดำโตกอาถึงร่องนะ
เวียนนาเวียนนาเวียนนา เวียนไว้ลูกเวียนไว้เวียนไว้
ถือเข้าแล้วก็เวียนนะเต้นไป
เวียนอยู่หน้ามีหน้าเวียนอยู่หน้ามี
มัวต้อยนี่เคลื่อไม่ได้มันมันต้อยต่างเลยว่ะ
เปิดหัวจังปวดหัวจังพอเวียนไปเนี่ยปวดหัวยังไง ไอ้ดำที่ ไปไอ้แดงโดแดงโดแดงโดไปจานยักไปเจ้าไปเจ้าไปอ่า โอ้ไปแดงก้ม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 
จะลองจะลอง
จะลอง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 
เบอร์แดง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 
เบอร์แดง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 
เบอร์แดงเบอร์แดง
เบอร์แดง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  มาเร็วมาเร็ว
เบอร์แดงนะเบอร์แดง
เบอร์แดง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 
เก้าเลยแดงต่อเก้า จากราคาพันร่ำ พันร่องมีจากราคาพันร่ำพันร่อง
เร็วแน่ว่าป้องกันพัดเออจ้ะ
แดงต่อแปดแดงต่อแปด
ลากาแดงโดนะแดงโดแดงโดแดงโดมีนาราคาไล่แดงโดเลยมี
อยู่แดงนะแดงต่อจัดนะแดงต่อจัด
แดงโดเจนะแดงโดเจลากาแดงโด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 
ไอ้ตุ้งเงินนะ
เป็นนี่นะเป็นน้องกับอ้วกกวัดเลี้ยวกันตัวดำมันร่างกายน้อยว่าตัวแดงตัวแดงสมบูรณ์นะครับร่างกายดีนะครับ นะครับซึ่งตัวดำเดินกาว่านะครับตัวแดงเบี้ยงข้างได้นะครับผมบอกเลยว่าตัวแดง
เงียบลาวบอกว่าไม่ทำไรเงียบลาวเป็นล็อกเงียบนะ
นะครับถือว่ามันนาเป็นตรงนั้นนะครับผมปืนเป็นกามามีหลักวิทย์ไปหลังนะครับหลังโต
ลากาแดงโดนะแดงโดแดงโดแดงโดพี่
อยู่แดง
สิบนาทีบ้านมีนาสิบนาทีบ้านมีนาหัวกูนี่เป็นหัวกูซ้ำเดิมพันกันหนึ่งเส้นหนึ่งหมื่นบาทสมิ
บอกเลยเล่นดำผมเตือนไปแล้วนะครับว่าปันร้องต้องบังนะครับตอนนี้ยังบังเลยนะ
รุนไปแดงรุนไป
ตุ้งเงินนะตัวดำใหญ่ทั้งนะ
โอกาสจะนานี่มีเลยนะครับตัวดำติดกวาดปั๊บราคามันไล่มาเองนะพี่
ราคาอยู่แดงนะจะมีกับตัวแดงไอ้ตุ้งเงินนะปันปัตเตอร์แดงนะ
เดี๋ยวทำไมครับเดี๋ยว นี่ รับตัวรับหนึ่งรับหนึ่ง
เดี๋ยวมั่วลาเป็นกับราคาจะปันปวนลา
รุนไปแดงรุนไปแดงรุนไปแดงรุนไป ถึงพารุนไปนะพี่นะ
แดงต่อจัด
แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดราคาแดงโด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 พี่
ไม่เว้นปาก
ลากาแดงโดนะพี่นะราคาอยู่ที่ทุ่งทุ่งเงินต่อพี่ ราคาอยู่ที่ทุ่งเงินต่อพี่นะ
จัดนะตัวแดงไอ้ตุ้งเงินนะ
ตัวดำไม่ทั้งมีนะตัวดำไม่ทั้งพี่
จัดมีรองลานะแดงแปดต่อจัดเหลือกรองนะจะมีกับ
แดงต่อแปดจะลองนะแดงต่อแปดจะลอง
แดงต่อไปจะรอมีนะราคาแดงโดแดงโดแดงโด
แดงต่อแปด
มีรองนะจัดถึงรองนะจัดถึงรอง
วันนี้มีซ่องสนามนะพี่นะมีซ่องสนามมีนะสนามถุงส่งกับสนามปากปูน
กระเด็กหรือว่าตั้งเนื้อ กล้องไหนได้ตัวสามเกลือนะ
เวียนไว้เวียนไว้เวียนไว้
ราคาอยู่แดงนะแปดต่อ
เวียนไว้นะเวียนไว้นะ
ตัวดำตื้อกันไหม
ทีมใบแดงก้มใบไอแดงแกวกใบ แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดลากาแดงโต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  ราคาอยู่แดงมีนะราคาแดงนะ
แดงต่อสิบเจ็ดนะแดงต่อเจ็ด
กูนี่เพไม่กูมีนาเพที่นี่ดังกูเลยมีนาเพที่นี่ดังกูเลย
ตัวใหญ่นะครับ ตัวดำไป ความแข็งแรง สภาพนะครับ
สิบสองนาทีผ่านมีนาสิบสองนาทีผ่านมี
ดำรุ่นไปครับตัวดำรุ่นไป
ไอ้ดำโค้งมา
ไอ้ดำก็ไม่ดำก็ไม่แดงเวียงไปแดงเวียงไป
แดงเลี้ยงมา
พี่น้องกับลูกนี่น่ากลัวนะอย่าไปก้มโซ่
เอาก็ไม่
อย่าไปก้มโซ่
เวียงไป แหวกไปแดงต่อแดงต่อแดงต่อต่อต่อ
แดงต่อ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 
ไอ้ดำเลี้ยวมา
แดงก้มแดงก้ม
เออเลี้ยวไปก้มไปก้มไป
แดงก้ม
เออ
แดงต่อหกแดงต่อห้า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 
แหวกไป แดงต่อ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 
แดงต่อเท่แดงต่อเท่แดงต่อเท่
แดงต่อเซ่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 
แดงต่อร่ำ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 
ราคาแดงต่อแดงต่อ
แดงต่อร่อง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 
พี่น้องครับบอกเลยว่าน่าจะ
แดงต่อร่อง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 
แดงต่อซ่องนะแดงต่อซ่องแดงต่อซ่องราคาแดงต่อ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 
แดงต่อร่องเบิ้ลปนาร่อง แดงต่อร่องเลย
ราคาอยู่แดงนะมีนะราคาแดงนะมีนะ
แดงต่อร่อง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 
พอดำไปโต๊ะที่ไม้กาดำโก
ราคาอยู่แดงมีนะราคาแดงมีนะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวามีนะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวามี
เบิ้ลปนาต่อนะแดงเบิ้ลปนาต่อพันลอยร่อง
แรงเลยทีนั้นนะครับ
แดงรับมาเป็นต่อเบิ้ลปนาแล้วนะพันลอยร่องนะจะมีครับ
มันสู้ความแข็งแรงตัวแดงไม่ได้นะครับสภาพร่างกายไม่เหมือนกัน
แดงนั้นเริ่มชนเลยมีหน้านี่เกี่ยวจากที่ถ้อยๆมาอยู่ผักนึงมี
แดงต่อเบิ้ลปนานะจะมีครับ ตัวแดงโนดลังข้าวเทพบุตรไอ้ตุ้งเงินนะครับของนายประสิทธิ์บานก็จะทนนะ
ตัวแดงนี่ตั้งเลยว่าเริ่มเลยมีหน้าเริ่มชนเริ่มไรเลยเริ่มปะทะเลยกันนะมีตัวแดงมี
แดงต่อเบิ้ลปนานะ
แดงต่อเมื่อมีหน้าอะไรมีหน้าราคาแดงต่อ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 
นะครับปีจอกว่าพลิกไม่ต้องที่
เบิ้ลปนามีรองแล้วนะแดงต่อร่องเบิ้ลปนาร่อง
เมื่อมีหน้าเรามีหน้าราคาแดงต่อนะแดงต่อแดงต่อแดงต่อพี่
อยู่ในน้ำนะแต่ว่าจะทำไม่เป็น ไม่รู้เดียวกัน
แดงต่อซ่องเบิ้ลปนาร่องนะ
สิบสี่นาทีป้านมีนาสิบสี่นาทีป้านเลยนะมีนะ
เวลาจนบ้านไปแล้วนะสิบสี่นาทีครับ
สิบสี่นาทีป้านเลยนะมี
วัวตกเข้ากลุ่มวัวกลุ่มเข้านะ แดงต่อซ่องเบิ้ลปนาร่องนะแดงต่อซ่องเบิ้ลปนาร่อง ตัวแดงโนดล่างข้าวเทพบุตรนะครับหรือว่าตุ้งเงินนะครับกองนายประสิทธิ์บานก็จะขึ้นนะ ตัวดำกระโนดไปเด็กหรือว่าตั้งครับสายตัวซ้ำเผลอนะ ตัวแดงนี่ไปลั่งจำราคาไปรอบนึงแล้วนะครับเป็นรองมันด้ามันร่องเหมือนกัน ตอนนี้เรามาเป็นต่อนะตัวนี้ครับตัวแดงครับ
ราคาแดงต่อนะแดงต่อแดงต่อแดงต่อพี่
แดงต่อซ่องเมินปนาร่องนะ
นะครับผมบอกเลยบัตรร้องมันกุ้มใจพี่น้องหนังนี่นะตาเก่งหนังบังเลยนะครับ คุณจะเล่นเด้งกันตรงเต็ง
เวียนอยู่นะมีนาเวียนอยู่นะเวียนอยู่นะแดงก้มมา โซ่เลยมีเออไอ้ดำเวียนไป
ซ่องรองนะ
สองลองนะสองลองสองลอง
ซ่องรองนะซ่องรองนะซ่องรองนะ
นะครับตัวดำไอ้แดงแตก
เวียนลาวเวียนลาวเวียนลาว
มีรองแล้วนะซ่องมีรองนะ แดงต่อร่ามซ่องอารองนะ
แดงต่อสามสองอารมณ์มีนาราคาแดงโดแดงโดแดงโด เต็มไปแดงโดมา
แดงต่อร่ามนะแด ต่อรำนะจะมีครับ
ต่อแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
แดงต่อซ้ำนะแดงต่อซ้ำแดงต่อซ้ำราคาแดงต่อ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 พี่
มือมีตัวดำไปตั้ง
ลากาอยู่โกโนดลังข้าวเสียบบุญลัวทุ่งเงินนี่มีหน้าเป็นตัวต่อพี่
รองห้านะสองรองนะจะมีครับ
ลากาอยู่แดงต่อนะแดงต่อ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 
ขอบวัวขอบเก้านะแดงต่อรองห้านะสองรองนะ
นะครับตีกุ้งนะครับราคาอยู่ที่ตัวเองต่อนะครับต่างๆ โอเคไม่เล่นเลยนะครับตัวนี้ทีมเล่นอย่างเงี้ยแหละ หัวน่าจะบังหล่นเลยครับหัวทีเล่นดำปี
ลืมเลยพี่เออมันลืมชนเลยพี่
จะมีครับ
ไอแดงต่อไป
ปันลอยปันลอย
ดำต่อมั่งเวียงมา
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้อย
ตามใจโดดเลย
จำใจโดด
ใจโดด
อืม
วิ่งต่อเลยนะ
ใจโดดป๊อปแล้ว
ตัวดำ
ตามใจโดดเลย
จำใจโดด
ป๊อปแล้ว
จำใจโดดเลย
ปันลอยร่องร่องต่อปันลอยร่อง
อีโดดนี่หลงใครเหรออีโดดยิ่งกว่าใจเหรอ
หัวทีต่ำด้วยกับที
แดงต่อร่องปันลอยร่องนะ
ลากาแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
ตัวเองเลยพี่น้องก้าวตรงตัวเองเลยก้าวต่างตัวเองมันเลย
แดงต่อร่องนะแดงต่อร่อง
ต่อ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 
ปันลอยยังร่องนะจะมีครับ
แดงต่อต้องแดงโดดลั่งเก้าเทพบุตรนะครับ นะครับ หรือว่าตุ้งเงินนะครับส่วนตัวดำนะครับโดดเพชรเอกนะครับหรือว่าไอ้แบบตั้งนะครับ
แดงต่อร่องนะแดงต่อร่องนะ
แดงต่อซองนะแดงต่อซองรากาแดงต่อแดงต่อแดงต่อพี่
โนดหลังข้าวเทพบุตรไอ้ตุ้งเงินนะปันพระเตอแดงนะ
เร็ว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 
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว แชร์อยู่อย่าแชร์อยู่
เช้านะเชนะช่วยนะเช้าอยู่
สองมีต่อมีร่องแล้วนะปลากาอยู่แดงครับ
ต้องมีต่อมีลอง
นะครับก้าวมาเร็วฟาดไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมดึงแล้วไม่นะพี่โจกว่านะ
โดด เอา
เดี๋ยวลงเร็วเร็ว
เอา
นะครับตรวจสอบเลยนะครับปิดใบปกตินะครับ
เอา
นะครับตัวเองไอ้น้ำต้อย
เอา
ปันลอยปันลอย
มาลอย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 ดำยอมแล้วดำยอมแล้วดำยอมแล้ว
ปันลอยแดงต่อปันลอย
แดงดำเลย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 
แดงต่อลอยแดงต่อลอย
แดงต่อเบิ้ลไปลอยแดงต่อเบิ้ลไปลอย
มีอาการนะครับแดงเป็นแดงเป็น
แดงต่อเบิ้ลไปลอยนะแดงต่อเบิ้ลไปลอย
ไปลอยแดงต่อเบิ้ลไปลอย
เออนารอยกับมีคุณเล่นเลยนะครับแดงกอแป้งแดงกอแป้ง
แดงต่อเมื่อหน้ารอยแดงต่อเมื่อหน้ารอย
แดงต่อแป้งแดงต่อแป้งแดงต่อแป้ง
แดงเบ้งนะแดงเบ้งแดงเบ้งแดงเบ้งเอาดำเรียวมา
แดงต่อแป้ง
ตัดไปดำต้อยดำต้อยดำมีมี แดงได้มาเดียว
เดียวแดง
ซาลาลูเลยเขาดิซาลาลูเรา ซาลาลูซาลาลู
โกนี่ปลิกหน้าโกนี่ปลิกหน้าโกนี่ปลิกปลิก
โน
โกนี่ปลิกหน้าปลิก
เงินครับกล้องนายประสิทธิ์บานก็จะเดินครับ
แดงรออยู่มือนะบิงหน้าแดงรออยู่มือแดงรออยู่มือแดงจะนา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  โกโนล่างข้าวเทพบุตรลัวถุงเงินมีนามก้อยชนะเวลาสิบแปดนาทีมีนาสิบแปดนาที
นะครับ
เป็นกำลังใจให้ก้อยดำมีนายินดีก้อยแดงด้วยบิ๊ก
แดงเบียดเบียดนะครับพอตบไปถึง
เราเราต่อไป
โอ้นี่พลิกลามีนาสิบแปดนาทีมีนาถุงเงินเป็นก้อยชนะมีนาสิบแปดนาทีบิ๊ก
เป็นฝ่ายชนะนะครับแดงชนะนะครับแดงชนะโนดลังเก้าเทพบุตรไอ้ถุงเงินกล้องนายประสิทธิ์บานก็จะเดินมาพันประตูแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับเป็นต่อเบียดเบียดก่อนแล้วเป็นรองมันร่ามันร่องแล้วก็ลบเป็นฝ่ายชนะนะครับ
นะครับดูการบันทึกคู่ที่สี่ครับ
นัก
โนแดงราชสีเล็ก
รอวัวคู่ต่อไปครับคู่เอคู่เซ่ครับคู่ต่อไปคู่เอคู่เซ่นะครับเดิมพันหนึ่งเซ่แดนตรงหมื่นบาทนะครับ คู่เซ่ครับแดงราชสีเล็ก